Are you ready?
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ Ford by GT ครับตะวันนะครับ วันนี้มากันที่นอกสถานที่หน่อย วันนี้มารีวิวกันอยู่ที่บ้านทิวตาลรีสอร์ทนะครับที่บุรีรัมย์นะอำเภอนางรองนั่นเองนะครับ วันนี้ก๊อฟจะพาพี่ๆดูในรุ่น Everest Trend นะครับ เรียกว่าจัดทรงหล่อๆให้กับลูกค้านะนี่ทรงกำลังฮิตทรงสุลต่าน แล้วก็เปลี่ยนรุ่นเทนให้เป็นรุ่น Sport ด้วยนะครับทำอะไรบ้างนะ เดี๋ยวก๊อฟจะพาไปดูกันทีละส่วนแต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็พาไปดูความคุ้มของเรื่องขุมกำลังกันก่อนนะ ว่าซื้อไอ้รุ่นเทนไปเนี่ยนะครับ มันขับขี่ดียังไง เดี๋ยวดูห้องเครื่องกันครับ ห้องเครื่องของรุ่นใหม่ Ford NEXTGEN นะก็จะอยู่ที่ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านะครับ จะอยู่ที่ฝั่งนี้ นะเราดึงสลักมาแล้วเราก็สามารถเปิดฝากระโปรงได้ง่ายนะพี่มองเข้าไปนะครับใต้ข้างใต้เนี่ยมันจะเห็นสีเหลืองอยู่นะครับ ดันไปทางฝั่งซ้ายแล้วก็ยกขึ้นง่ายๆแบบนี้นะครับ ตัวจับของเรื่องฝาค้ำเนี่ยก็จะมีตัว ฉนวนกันความร้อนให้จับตรงนี้แล้ว รุ่นเทรนพี่ได้เลยก็คือได้เทอร์โบเดี่ยว เป็นเครื่องเทอร์โบเดี่ยว 170 แรงม้าแรงบิด 405 นิวตันเมตรทำงานคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 speed นะครับแบบ torque converter นะแล้วก็ตัวของเครื่องยนต์รุ่นใหม่ของ NEXTGEN จะได้เป็นพัดลมหน้าเครื่องที่เป็นพัดลมหน้าเครื่องไฟฟ้าไปแล้วนะครับ ก็คือไม่มีสายพานมายึดโยงกับตัวเครื่องยนต์นะพี่ก็จะได้เครื่องยนต์ 170 แรงม้าที่ตอบสนองได้ดีขึ้นกว่า gen ที่แล้วนะครับ ตอบสนองได้ดีขึ้น ลื่นขึ้น ส่งกำลังไปถึงชุดเกียร์ได้ สะดวกมากกว่าตัวรุ่นที่ผ่านมานะ ปกติไอ้พัดลมไฟฟ้าเนี่ยจะอยู่ในรุ่นแพงๆนะครับ แต่ Ford ใส่ให้แบบนี้ในเครื่อง NEXTGEN ทั้งหมดเลย แล้วก็การเก็บเสียงบอกเลยว่ารุ่นใหม่นะเงียบมากๆนะครับ เรื่องของตัวฝา ปิดเครื่องยนต์นะก็ใช้เป็นแบบโฟมชนิดพิเศษนะ สีดำแบบนี้เรียกว่า นิ่มด้วยแล้วก็มีการเก็บเสียงได้ดีมากขึ้น แบตเตอรี่ก็ยังให้แบตเตอรี่ที่ดีที่สุดสำหรับตัวแบตเตอรี่รถยนต์ก็คือเป็นชนิด AGM แบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ลูกนี้นะเบิกศูนย์เลย 23,000 บาท เฉพาะแบตเตอรี่ ให้ของดีแบบเต็มๆนะครับกับลูกค้าทุกคนที่เลือก Ford นะ ซึ่งมันจะจ่ายไฟได้นิ่ง จ่ายไฟได้เสถียรที่สุดในบรรดาแบตเตอรี่ทุกอย่างแล้วนะครับ แล้วก็รองรับการลุยทุกอย่าง ไม่ว่าจะเอาแบตไปเด้งซ้ายเด้งขวา หรือว่าตีลังกามันมาแผ่นกริดหรือว่าน้ำกรดต่างๆ ก็จะถูกซีลอยู่ในช่องของมันไม่มีการหกเลอะเทอะออกมาข้างนอกเลย แล้วก็แอร์ Ford เป็นรถที่แอร์โคตรเย็นนะเพราะว่าเขาแบ่งโซนซ้ายขวาไว้หมดแล้วนะครับ ฝั่งขวาตัวนี้นะครับ ก็คือจะอยู่ในโซนของตัวเครื่องปรับอากาศนั่นเองนะครับ พวกท่อแอร์ต่างๆ ก็จะอยู่ฝั่งนี้ ส่วนฝั่งที่เกิดความร้อนนะก็จะถูกแยกมาอยู่ทางฝั่งซ้ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเทอร์โบตัว หม้อน้ำหล่อเย็นต่างๆนะครับกระปุกน้ำมันเบรกที่เกิดความร้อนก็แยกโซนกันไปชัดเจนทำให้ระบบปรับอากาศนะครับของรถ Ford มีความเย็นมากๆหรือว่าติด top เลยไป search ดูได้นะครับว่ารถที่แอร์เย็นมากๆเนี่ย Ford ติดหนึ่งในนั้นแน่นอนอ่ะนี่คือตัวเครื่องยนต์ของเขาแถมในรุ่น NEXTGEN นะพี่ยังได้ในเรื่องของการประกันที่เพิ่มขึ้นมาเป็น 5 ปีนะครับ 150,000 กิโลเมตรทั้งตัวเครื่องยนต์ทั้งตัวเกียร์นะครับแล้วก็ระบบไฟต่างๆของตัวรถนั่นเอง นี่คือเครื่องยนต์ขุมกำลังที่พี่ได้ในราคาแค่1.3 ล้านนะแค่เครื่องยนต์กับตรงนี้ก็ได้ไปแบบเน้นๆแล้วมาดูด้านหน้านะสำหรับพี่ที่มองสปอร์ตนะครับว่าทำไมก๊อฟถึงบอกว่าซื้อเทรนก็ได้นะครับเพราะนี่กระจังหน้าเราสามารถที่จะเอากระจังหน้าของรุ่นสปอร์ตมาใส่ในรุ่นเทรนได้ของแท้เลยนะเอามาใส่ไปนะครับได้เป็นสี piano black แบบนี้นะครับแล้วก็โลโก้ที่เป็นสีกาไฟนะก็จะได้ความเท่ของตัวสปอร์ตมาอยู่ในรุ่นเทรนแล้วนะไม่ต้องไปซื้อตัวสปอร์ตก็ได้แล้วก็ ตัวนี้ลูกค้าทำการนะครับติดเรื่องของ wrap สติกเกอร์สีชาเพิ่มเข้ามานะครับมันก็ทำให้ตัวโลโก้เนี่ยดูมีความเท่แล้วก็มีความเข้มมากยิ่งขึ้นนั่นเองแล้วก็กล้องด้านหน้าก็สามารถติดตั้งอัปเกรดได้นะไม่ต้องไปซื้อออปชั่นแพ็กเกจเพิ่มนะเพราะว่าตัวนั้นมันรอนานนะครับก็ซื้อตัวนี้ก็ได้นะครับอัปเกรดกล้อง360องศาก็สามารถที่จะติดตั้งในรุ่นเทรนได้เหมือนกันนะแล้วก็ตัวไฟหน้าตัวนี้มันได้ตัวไฟหน้าตัวเดียวกับตัวสปอร์ตอยู่แล้วก็คือเป็นไฟ LED ระบบเปิดปิดออโต้นะครับแล้วก็ Daytime Running Light แบบนี้นะครับที่จะมีให้มันเหมือนกันกับรุ่นสปอร์ตเลยนะครับก็เท่ากับว่าได้ทรงที่เท่แบบรุ่นสปอร์ตและด้านหน้านี้เหมือนกันเลยนะด้านข้างตัวนี้ไฮไลท์เลยนะ จัดทรงเขาเรียกว่าทรงกำลังฮิตแหละทรงนี้ครับทรงสุลต่านก็คือการโหลดนั่นเองนะครับโหลดลงไป2นิ้วใช้ชุดโหลด Profender ตัวท็อปนะเฉพาะชุดโหลดตัวนี้ก็แสนแล้วนะครับเฉพาะชุดโหลดตัวนี้ก็แสนแล้วนะ มันก็จะมีปีกนกนะครับปีกนกโหลดแล้วก็โช้ค OEM 2.5 สปริงนะครับ sub tank ปรับอีก8ระดับต่างๆนะครับก็อยู่ในเซตตัวนี้นี่คือเซตโหลดนะของแต่งแล้วก็มาดูล้อกับยาง ล้อเดิมของเทรนเนี่ยเป็นล้อ18นะครับเราจัดทรงแบบนี้ก็ใส่เป็นล้อ20ตัวนี้เราก็ใช้เป็นล้อเวกไปนะครับเรียกว่าของฮิตของแพงของ rare มันมีทั้งเวกแบบหล่อกับเวกแบบฟอสถ้าลูกค้าอยากได้เวกแบบฟอสตัวนั้นก็ตีไปเลยมีประมาณ180,000ได้นะครับเฉพาะแม็กนะไม่รวมยางแล้วก็ยางอันเนี้ยเลือกใช้เป็นยาง Open Country นะครับเป็นตัวโย Open Country ยาง RT เบอร์265 50 R20 นะที่ลูกค้าเลือกใช้เบอร์265เพราะว่าลูกค้าไม่ได้ใส่ตัวชุดสเกิร์ตเพิ่มแล้วก็ไม่ได้ใส่ซุ้มล้อเพิ่มนะครับ ความกว้างของตัวหน้ายางเนี่ยมันก็จะเลยตัวเรื่องของซุ้มล้อเดิมมานิดนึงซึ่งให้ทรงกำลังดีการขับขี่กำลังดีแล้วก็สวยมากๆเรียกว่ามันลงตัวมัน match กับยาง265มากๆนะครับ มาดูอีกส่วนหนึ่งที่มีการเปลี่ยนในลูกค้าก็เปลี่ยนไปอีกนะเรื่องของโลโก้ข้าง อันนี้งัดของเดิมออกนะครับถอดออกไปเลยแล้วก็สั่งตัวโลโก้ของรุ่นสปอร์ตมาใส่มันก็จะได้เป็นโลโก้สีดำแบบนี้นะครับตัดด้วยสีดำ piano black สัญลักษณ์เทอร์โบที่เป็นสีดำบอกแล้วว่ามันสามารถทำเป็นรุ่นสปอร์ตได้นะครับไม่ต้องรอรถนานๆพี่ซื้อเทรนพี่เท่ได้เลยพอกระจกมันก็เหมือนกันนะครับก็ได้กระจกสีดำแบบนี้แล้วก็ มีไฟเลี้ยวนะครับที่กระจกข้างแล้วก็ไอ้กลมๆนี่เห็นไหมที่ก็บอกเราสามารถติดตั้งกล้อง360เข้าไปที่ตัวรถของรุ่นเทรนได้ก็จะไปใช้งานนะมันก็จะออกที่ตัวหน้าจอ10 นิ้วของตัวรถนั่นแหละนะครับไม่ได้ไปออกที่อื่นเลยนะ นี่คือการจัดทรงนะใส่คิ้วกันศาสตร์ไปหน่อยราวหลังคาด้านบนเป็นสีดำเหมือนกับรุ่นสปอร์ตอยู่แล้วเห็นไหมครับเราสามารถที่จะแต่งได้เท่แบบนั้นทั้งหมดเลยนะแล้วก็มาดูนี่อีกอันนึงด้านท้ายก็สามารถที่จะทำได้นะครับสามารถที่จะทำได้ในเรื่องของไฟท้าย signature นั่นเองก็คือไฟท้ายตัวท็อปที่อยู่ในรุ่นสปอร์ตอยู่ในรุ่นไทเทเนียมเบิกศูนย์ติดตั้งจากศูนย์ได้เลยไม่ต้องเอาของเทียบมาใส่เรียกว่าได้ของแท้กันไปนะครับติดตั้งแบบนี้อันนี้ก็ใส่เป็นตัวของรุ่นสปอร์ตเพราะว่าตัวหนังสือมันจะได้เป็นสี ebony นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ติดสติกเกอร์ wrap สีชาเพิ่มเข้าไปนะเพิ่มความเข้มความโดดเด่นนะครับความดุดันให้กับไฟท้ายเข้าไปอีกซึ่งความเท่ของไฟท้าย Signature LED ก็เป็นแบบนี้ นี่เห็นไหมฮะมันจะมีขีดเป็น LED นะครับยาวไปรับไป2ฝั่งแล้วก็รับกับตัวไฟหรี่ด้านข้างนั่นเองนี่คือสิ่งที่ลูกค้าต้องการนะครับที่จะไปโดดไปรุ่นสปอร์ตแต่ก็สามารถที่จะเอามาใส่ในรุ่นเทนแบบนี้ได้นะได้ความหล่อความเท่ในราคาที่ soft ลงมาเยอะเลยนะครับถ้าเทียบกับตัวรุ่นสปอร์ตแล้วก็ฝาท้ายนะตัวเทรนเป็นรุ่นธรรมดาใช่ไหมครับฝาท้าย manual จะไปยากอะไรนะครับทุกอย่างนะบอกเลยว่าแก้ได้ด้วยเงินนะครับมีเงินมาก็จัดให้ได้ในเรื่องของตัวฝาท้ายไฟฟ้านั่นเองครับซึ่งฟังก์ชันในการใช้งานเหมือนรุ่นสปอร์ตเลยก็คือกดสวิตช์เปิดใช่ไหมครับกดสวิตช์ปิดแล้วก็มีตัว kick sensor นะ kick sensor ตรงนี้ เตะเปิดเตะปิดได้เหมือนรุ่นสปอร์ตทั้งหมด นะครับเงินมาทุกอย่างเคลียร์สะดวกทั้งหมดในการแต่งรถเทรนให้เท่แบบสปอร์ตเปลี่ยนไฟท้ายนะครับแล้วก็โลโก้ตรงนี้ก็แงะออกเหมือนกันนะเอาโลโก้สปอร์ตใส่ทั้งข้างหน้ากระจังหน้าโลโก้หลังแก้มข้างไฟท้ายรุ่นสปอร์ตก็เอามาใส่ให้ทั้งหมดเลยในรุ่นเทรนก็สามารถทำได้หล่อๆแบบนี้โหลดสุลต่านแถมได้รถเร็วด้วยนะครับไม่ต้องรอนานนั่นเองแล้วก็ตัวท่อนะครับก็เปลี่ยนใหม่ทั้งเส้นเหมือนกันนะครับใช้ท่อของ HKS ในการติดตั้งเพื่อให้ตัวเสียงเนี่ยมันนุ่มมันดีมากขึ้นนะเดี๋ยวก็ให้ฟังเสียงกันนะครับ เป็นไงฮะเสียงเปลี่ยนมาแล้วอย่างเพราะอย่างเท่นะครับเอามาดูภายในกันว่ารุ่น 1,354,000 เนี่ยมันคุ้มไหมนะข้างในนะครับ ข้างในของรุ่นเทนนะเรื่องของการบังคับกระจกทุกอย่างเนี่ยได้เป็นไฟฟ้าเหมือนรุ่นสปอร์ตหมดเลยปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับประตูล็อกไฟฟ้าฝาถังน้ำมันควบคุมด้วยไฟฟ้าทั้งหมดแล้วก็เรื่องของไฟหน้ามันก็เหมือนกันก็คือมีระบบเปิดปิดออโต้ให้นะครับตัวนี้นะเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติไฟตัดหมอกหน้าตัดหมอกหลัง แล้วก็เรื่องของปรับระดับของไฟหน้าก็คือมีให้เหมือนกันกับรุ่นสปอร์ตทั้งหมด นี่มีที่วางแก้วนะครับมีให้ปุ่มเป็น push start ได้เหมือนกันนะครับกรอบภายในเป็นสีดำ piano black แบบนี้นะครับได้ความเท่ไปหมดเลยภายในสีดำ พวงมาลัยเป็นไฟฟ้าเหมือนกันมี cruise control เหมือนกันนะแล้วก็เรื่องของหน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์ก็เป็น8นิ้วเหมือนกับรุ่นสปอร์ตเลยนะครับซึ่งมีภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับสเกลสีสันสวยงามบอกค่าเหมือนกับรุ่นสปอร์ตทั้งหมดในรุ่นเทรนก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันหน้าจอกลางนะครับก็จะเป็นขนาด10นิ้วซึ่งรองรับ Sync 4A Android Auto แบบไร้สายนะครับหน้าจอทัชสกรีนเชื่อมต่อบลูทูธทุกอย่างอ่ะพี่ได้หมดนะครับปรับเรื่องของแอร์เหมือนกันจุดชาร์จของมือถือก็มี wireless charge ให้นะครับมีตัว Type C Type A มีให้หมดเกียร์เหมือนกัน6 speed นะครับมีโหมด M ให้เล่นปรับระดับความเร็วที่ตัวหัวเกียร์ได้เบรกมือไฟฟ้าปรับโหมดการขับขี่4โหมดมีให้เหมือนกันหมดแล้วแถมเบาะภายในก็เป็นสีดำเช่นเดียวกันนะครับยกเว้นเรื่องของการปรับไฟฟ้าแค่นั้นเองที่จะมีเฉพาะฝั่งผู้ขับขี่นะแต่สปอร์ตจะได้เป็นคู่หน้าซึ่งตรงเนี้ยก็มองว่ามันไม่ใช่ปัญหาเพราะส่วนใหญ่คนที่ขับและปรับบ่อยๆเนี่ยมันก็จะเป็นตัวของ ผู้ขับขี่อยู่แล้วนะครับปรับไปปรับมานะก็จะมอบความสะดวกสบายตรงนี้ในการใช้งานนะเรียกว่าได้ครบอ่ะได้ครบได้เต็มในราคา 1,354,000 บาทจบไปแล้วนะพี่นะสำหรับรุ่นเทรนราคาเพียงแค่ 1,354,000 บาทเท่านั้นก็สามารถที่จะจัดทรงเท่ประหยัดงบลงมาเอาส่วนต่างนะมาแต่งเท่ได้มาจัดทรงสุลต่านเพิ่มเงินเพิ่มออปชั่นได้ความเท่ได้ความหล่อในราคาที่ประหยัดหารถได้ง่ายไม่ต้องรอรถนานนะครับพี่ที่สนใจนะดูคลิปนี้แล้วนะครับอยากซื้อเลยก็โทรหาก๊อฟเบอร์ 0986536464 ก๊อฟตะวันนะอยู่ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับสามารถดูแลลูกค้าได้ทั่วประเทศอย่างเช่นวันนี้เหมือนกันนะครับมาส่ง ลูกค้าที่บุรีรัมย์ก็อาศัยสถานที่ของลูกค้านะอย่าลืมนะครับแวะมาอุดหนุนกันได้นะใครมาบุรีรัมย์นะครับทิวตาลรีสอร์ทนั่นเองนะครับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Are you ready?